สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
มาพบกับรายการ My Cat
เอ้ย มานั่งก่อนมานั่งก่อนมานั่งก่อน
โลก
โอเคครับมาเปิดตัวต่อ
พบกับรายการ มายแคช เกมมิ้ง
ครับวันนี้เราก็จะมา
พบกับเกม Back Fire
รีวิว อันอันนี้อันนี้คือคือกล้องถ่ายรูปครับเนี่ยผมผมถ่ายคนดังไว้คือคุณมีนนะครับ อันนี้คือคุณมีนเคสเกมมิ่งครับเนี่ย
ครับ ล็อกครับ
อุ้ย
ไอ้สัส
กล้องลั่น
ทำไม
กล้องลั่นได้ด้วยเหรอคุณมีน
ผมจะมีรู้เหรอครับ
อ่ะขอโทษทีขอโทษทีครับเดี๋ยวผมกลับไปเอากล้องใหม่
มาผมว่าไม่ทันแล้วล่ะคุณมาคุณก็ตายแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ผมไม่ตาย คุณมีนเกือบตาย อ่าครับ เมื่อกี้ก็เป็นการหยอกล้อกัน
อย่าทำกล้องลั่นอีกนะครับ อย่าทำกล้องลั่นอีกนะครับไม่งั้นข้ามแน่
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับระดับนี้แล้วลั่นแน่นอนครับ
แน่นอนแต่กูยึดกล้องแม่งเลย
มันไปลั่นได้ไงอ่ะไม่ได้ลั่นเลย
เอาไหมเอาไหม
ครับครับครับอันนี้เอาดีนะครับ มันใช่ที่ยิงเล่นไหมฮะมันใช่ที่ยิงเล่นไหม
ไอ้เคยอะไปยิง
มันใช่ที่ยิงไม่เล่นไหมล่ะ เด้เด้เด้
ใช่ครับ
มาใหม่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 ครับ มีเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย รถกู ไม่ทัน
ตีนกระเด็นเลยอ่ะอะไรอ่ะ
มันสะบัดอ่ะ
มานี่เร็ว มานั่งดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่ผมต้องถ่ายหน้าคุณไว้ตลอดเวลา คุณมียิงอะไร
ยิงน้องครับ
ยิงได้เหรอ
ได้ครับ
ยิงดิ
เดี๋ยวเราให้ล็อกเกาะมาก่อน
อ่ะ
ลงมาแล้ว
โอ้ย มีน่ะขี้โกงอ่ะ
อาพีจีเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย แม่ง
คุณไม้ผมมีของขวัญให้คุณครับกล้องที่
กล้องอะไร
เอาไหมครับ
มีแต่เนี้ย
เฮ้ย โอ้หน้ากูระเบิด มาเอาไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดช่องช่องนี้ก่อน
ต้อยมันขายดีไหมแม่
เอ้าเอาพีจีไม่ใช่เนี่ย
อุ้ย
อ้า
กล้องลั่นอีกแล้วครับท่าน
ถ่ายแล้วครับ
อ่ะมามาเจอกันที่ฐานผมเลยดีกว่ามา มาเจอที่ฐานผมเลยมันจะได้ไม่ลั่น
โอเคครับ
คุณมีนเดินมาด้านบนด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอากล้องอีกตัวมาก่อน
มากกว่าเดิม จะทำกล้องลั่นอีกนะครับ
ครับคุณมีนอยู่ไหนล่ะ ไม่บอกผม ยิงทั่วประเทศไทยเลยเจอแล้ว
อยู่ที่ไหนนะครับ
มานี่มานี่
ไปก็ได้ครับไปก็ได้
มานี่ มานี่ คุณมิน
มีอะไรให้ช่วย
คุณมินชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อวีนครับ
กวนตีน อ้าวโทษทีก็ชื่อมีนจริงอ่ะ อ่ะแล้วแล้วเมื่อกี้ผมจะยิงไปทำไมอ่ะ
เอ่อคนบ้า
อ่ะมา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  ไงต่ออ่ะ ไงต่ออ่ะ
ก็ภารกิจนี่คือการล่าท้าผีนะครับเราผมจะให้ ภารกิจคุณไปสามอย่างนะครับ ต้องท้าทายตัวเองด้วยการจุดธูปบนดาดฟ้าครับ
ยัง ไหนทูบไม่เห็นมีเลย
ในอย่างเงี้ยครับ
จุดธูป
ไม่ไม่ไม่ตายวะ
แล้วคุณมีนไปนอนตรงนี้เนี่ย ผมเพิ่งจะจุดธูปไปเองนะครับเนี่ย
กูบอกให้จุดธูป
แล้วเสียงอะไรเนี่ย
สัตว์
มีนมีนมีนคุณมีนครับ
ไม่
เออเราอยู่กันในเกมแบ็คไฟ ผมไม่เสียบว่าเออเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไม่เสียบว่าเราเล่นในเกมแบ็คไฟมีมีน้ำปลามาขายด้วยเหรอครับ
เมีย
โอ้สุดยอดเลย วีจะทำอะไรอ่ะชีวิตคุณคิดสั้นไม่ได้นะ
จะเอาทั้งหมดเลยนะ
เอาดิ อืม เออคุณมีนขี้โกง คุณมีนทำร้ายจิตใจของผม เอ้า
คิดสั้นเนี่ย
<laughs>
คิดสั้น
มีนอะเล่นอะไรเนี่ย โหขนาดอยู่ในเกมแบ็คไฟยังมีน้ำปลามาขาย อึ้งเลยอ่ะ อึ้งเลยอ่ะ
อือ
นี่คุณมีนจะเล่นแบบไหนครับเนี่ยจะล่าท้าผีหรือจะยิงกันเองครับ
เอ่อ ถ้าท้าผีไปต่อใน part หน้ากันเถอะครับ
อ๋อแล้ว
ตอนนี้เรามาเล่นยิงกันกันเถอะ
ยิงกันเองครับ
ไอ้ระเบิด
<laughs> มันนอนตัวตัวม้วนกันเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมเมฟครับไม่ต้องกลัว ผมเมฟ อุ้ยโดนอย่างเงี้ยโอ้นี่คุณมีนชอบใช้อะไรเนี่ย
ลูกโป่งอะ
ทำไมมันดีอ่ะ
แรงจัด
แรมไหนครับเนี่ย เอ้า อะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยฆ่าผมดิฆ่าผม ฆ่าผมดิ ฆ่าผม
เรามาขออ้อนวอนเราไม่พิเศษ
ไม่ฆ่าผมออกอ่ะ
โอ้
ผมออกแล้ว <laughs> คุณมีเล่นอะไรเนี่ย โอ้
เล่นเกมมา
คุณมีอยากเล่นเกมใช่ไหม
ขอโทษครับผมผิดไปแล้ว
เรามาผิดเลย กูจะยิงกระบาลให้แยกเลยไอ้มีนโว้ยเนี่ย
เดี๋ยวได้รู้กันเลย
เอา โอ้โหอะไรอ่ะขี้โกงอ่ะนึกว่าไม่อยู่ อะไรอ่ะขี้โกงอ่ะ มึงอยู่อีกกูกูข้ามทิ้งนี่
อ๋อ
คุณมินอยู่ไหนอ่ะ
อ่าบอกให้โง่อะครับ
โอ้โหใส่ไม่ดีเลย ผมเจอคุณแล้ว
โอ้ เหี้ย เหี้ย
ด่าใคร
ฮะ
ด่าใคร
ด่ามึง
เลงอะไรอ่ะ
มันก็เบาๆนี่
เฮ้ย โหเกือบตายเลยเนี่ย คุณมีอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยลูกโม่เนี่ยเก่งจริงเนี่ย คุณมีนถนัดลูกโม่
มันคือแผนซ้อนแผนครับ
คุณมีนถนัดลูกโม่จริงเหรอ
จริงครับ
งั้นผมเอาจริงนะ อย่าว่านะ
เออ แต่ความจริงผมถนัดเหี้ยนี่มากกว่า
ยิงมาดิ มีขี้โกงอ่ะเอาบอมอ่ะ อุ้ย อุ้ย
ผมจะให้นี่เป็นของขวัญวันตายครับ
ขอบคุณครับ อย่างน้อยผมก็ได้รู้ว่า
รีบลุกขึ้นมาหยิบเอานะครับ
แล้วคุณมีอยู่ไหนเนี่ย ผมจะเข้าไปในร่องแล้วเข้าเจอเข้าไปยิงคุณมีน อุ้ยไหนคุณมีนบอกให้เป็นของขวัญวันตายผมไง
ขอบคุณขายผมก็ต้องเลย
ก็ได้ไว้อะไรไว้อะไรยัง
ไปแล้วให้มัน ไว้อะไรแล้วครับ
ผมเข้าไปในรูก่อน จะถึงแล้วจะถึงแล้วแอบก่อนแอบแอบ มีอยู่ไหนอะ ผมอยู่นี่
เฮ้ยอย่าทำกู ฆ่ากู
<laughs> นี่คือแผนซ้อนแผน คุณมีอยากได้ของใหญ่ใช่ไหมแล้วของใหญ่ไปไหนอะ
เดี๋ยวของเอ้ยไม้หันมาหากูหน่อย
เล่นอะไรอะ เล่นอะไร
ไอ้เหี้ย
เล่นอะไร ลูกโม่ในรักนักใช่ไหม
ลูกพ่อกู
ขอแล้วกันนะลูกโม่อันเนี้ย
คุณใช้ไม่เทพหรอครับ
อุ้ยโดนเนี้ยอะไรอ่ะขี้โกงอ่ะ ไม่ใช่ลูกโม่เฮ้ย
ตายซะ อือไป
อุ้ยดูจมดินเลยอ่ะ
จบ
<laughs>
คือบ้าน
คุณบินจะใช้ปืนปืนเล็กกับปืนเล็กกับผมเปล่า
เอามาละ
เอาป่ะล่ะ ตอนไหนเอาเอาเอาตอนไหน
ตอนนี้เลย
อ่ะปืนเล็กผมดี
เอาพวกกู
ปืนเล็กนะคุณมีน เอ้า อะไรอะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เวลาหมดเหรอ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ